กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีระชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย
ผมครูมานิตสังพุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย
ผมเชิดชัย ตันติศริน สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานที่เคารพครับผมได้อ่านงบประมาณนี่800,000 กว่าล้านเนี่ยนะมีวงเล็บหลายๆวงเล็บหลายๆวงเล็บไม่สามารถที่จะตัดได้เลยครับและในขณะเดียวกันอย่างกรณีวงเล็บ5เนี่ยค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งในระบบเศรษฐกิจอันนี้แหละสำคัญก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยมันมีปัญหานะครับในเมื่อมันมีปัญหาเราก็ต้องคิดในเมื่อเราเป็นรัฐบาลนะครับเราก็ต้องคิดบอกว่าใครเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ก็ต้องกลับมาเพื่อที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจในเมื่อจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจมันต้องมีงบประมาณ
พอตอนนี้นะครับท่านประธานครับจากข่าวของ BBC วันที่ 30 สิงหา 2024 เนี่ยเขาได้เชิญผู้บริหารเกี่ยวทางการเงินของบริษัทเอกชน 3 สถาบันเนี่ย มาคุยกันแล้วก็สรุปว่า 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นศตวรรษที่สูญหายทางเศรษฐกิจหายยังไงครับคือหนี้มันเยอะโตช้าเก่งแต่ผลิตสินค้าที่โลกไม่ต้องการ ท่านประธานครับนี่แหละครับทำให้เขาเสนอว่ารัฐบาลต้องทำงานหนัก work hard to survive คือยังไงก็ตามต้องให้รอดให้ได้นะครับ จะไปพึ่งการท่องเที่ยวคงไม่ได้เพราะการบริโภคในประเทศนี่มันลดลง แล้วเศรษฐกิจนี้เริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้แหละครับจะหมุนเร็วไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายถ้าแย่ก็จะหยุดการลงทุนหยุดการซื้อขายเพราะไม่มีเงินในระบบ
และปี 68 ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ณวันนี้วาระ2นี่นะฮะผู้ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตตั้งแต่มีรัฐบาลมีการประกาศลงทะเบียน31 ล้านคนแล้วก็แสดงว่าพี่น้องประชาชนมีความสนใจในการที่จะรอรับเงินดิจิทัล วอลเล็ตเนี่ยนะครับ
วัตถุประสงค์ของการที่จะให้มีเงินหมื่นไปให้ประชาชนเนี่ยก็คือเพื่อเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจเพราะว่าเงินตอนนี้มันไม่มีครับเหมือนที่ท่านดร.สุชาติเคยพูดถึงระบบเศรษฐกิจเหมือนบ่อปลาปลาก็คือประชาชนน้ำก็คือเงินถ้าน้ำมันควรจะปริ่มพอดีพอดีนะครับปลาก็ว่ายไปได้ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันลดลงเงินในระบบไม่มีปลาก็บาดเจ็บครับอันที่สองนะครับต้องเป็นการสร้างโอกาสให้ประชาชนครับในการที่จะมีโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับคิดอะไรถ้ามีความมีศักยภาพก็สามารถหาได้มีเงินมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นอันที่สามที่สำคัญนะครับก็คือเป็นการวางรากฐาน digital economy ให้คนให้ระบบให้เกิดความคุ้นเคยเพราะเชื่อว่าจะทำให้ GDP เพิ่มขึ้นประมาณ 2 หรือ 3%
พอพูดแล้วก็คงจะไม่ตัดหรอกครับยังไงก็ต้องลงคะแนนให้ผ่านนะครับท่านประธานนะครับ
นี่พูดถึงเศรษฐกิจของชาวบ้านแต่กำลังโยงให้เห็นว่าไม่ได้แย่เฉพาะในประเทศไทยพอประเทศไทยมันแย่มันก็แย่ไปถึงชาวบ้านท่านประธานรู้ไหมครับที่บ้านท่านประธานผมไม่ทราบแต่บ้านผมที่สุรินทร์เนี่ยชาวบ้านจะหาเงินสดแต่ละวันเนี่ย100 เดียวเนี่ยก็ยังหายากท่านประธานต่อวันนะครับวิธีการแรกก็คือทำยังไงให้พี่น้องประชาชนบางคนอาจจะบอกว่าลากหญ้าให้เขาได้มีเงินใช้สอยในตลาดพอเศรษฐกิจมันเข้มแข็งตลาดบนมันก็ต้องเข้มแข็งไปด้วย เขาจะได้ใช้จ่ายได้ซื้อปุ๋ยได้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนได้ซื้อเสื้อผ้าได้ซื้อกางเกงได้ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับที่มันเป็นประโยชน์กับเขาแล้วเศรษฐกิจในตลาดมันจะได้ดีขึ้นเงิน 10,000 บาทที่แจกให้พี่น้องทั้งประเทศมอบให้พี่น้องทั้งประเทศเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง500 คนทุกพรรคการเมืองที่เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องจริงไม่ใช่พูดเป็นห่วงเป็นใยแต่ประชาชนเป็นห่วงเป็นใยแต่พี่น้องแต่พอถึงจะเอาเงินให้เขาบ้างไม่ได้
เพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมอยากจะขอกราบเรียนกับเพื่อนสมาชิกทั้งหลายนะครับว่างบกลางวันนี้ผมเห็น ที่คณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยได้ทำงานหามรุ่งหามค่ำประชุมตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกวันนะครับผมขอสนับสนุนวาระ2และวาระ3ครับท่านประธานขอขอบคุณครับ